แต่ว่าหลวงตาเว้าหมองนี่ล่ะ <coughs> เนาะแต่กี้มันฮ้อน แต่ปัญหาเพราะมันเย็นแล้วล่ะ จังอยากให้ผู้อื่น <laughs> เป็นคือเย็น บ่อยากให้ฮ้อน คันฮ้อนเนี่ยบ่จักเจ้าของเป็นบ้า กะจมให้ลูก ลูกจะมันซัว บอกบ่ได้ใส่บ่ฟัง เพิ่นจมให้เขา เว้าซื่อๆก็บ่เป็น ใจละพอตายแล้ว ว่าให้ลูกซื่อๆก็บ่เป็นเว้าซื่อๆบ่เป็นบ่ต้องสูนนั่น ลาอันนี้บ่ถือเด้อล่ะเด้อก็ว่าซั่นตัว บักหำ ได้กินเด้อเหล้าล่ะ เพราะว่าแม่เลี้ยงมานี่ พ่อเลี้ยงมานี่มีแต่อาหารเด้อล่ะ บ่เคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้อล่ะเด้อคิดเอาล่ะก็เว้าเท่านี้หนึ่ง สแตกแต่เรา กูเว้าหลายเทื่อแล้วเพิ่นยังว่าอีกอยู่ <coughs> ยังย้อนไปอดีต <coughs> จังสินะ เด้อ ค่อยเว้าค่อยจ่าเอาจังสินะจังว่าหลวงตาคู่มือก็เว้าจังสิแหละ อยู่นี่หันมันลอยป่ายเนาะ รวมทั้งบวชเฉลิมพระเกียรติ123ผู้ได้พระ แน่นหน่อยผู้หนึ่ง แม่ชีกับบ่แม่น39หรือ40นี่ล่ะ อยู่นำกันกันนี่หลวงตาพยายามเว้าอยู่จังซี่ล่ะอยู่เย็นๆเด้อมีหยังซอยแย่งกันเบิ่งแย่งกัน บัดตายเฮาก็จะได้ทำบุญให้กัน แล้วสิเก็บกระดูกให้ แล้วสิไปไว้หันหลวงตาว่า ก็ว่าจังซี่แหละ พระสงฆ์องค์นี้ก็คือการหลวงตาก็เว้าอยู่จังซี่แหละ ก็เลยบ่ได้เป็นทุกข์นำเพิ่นจังซี่นะอยากให้เฮ็ดจังซี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้ มีชีวิตอยู่ด้วยความสงบเย็นอย่างนี้ บัดนี้สุดท้ายบัด <coughs> ระวังตาหูจมูกลิ้นกายเลยเด้อกำหนด ใจบัดนี้ คันมันนึกมันคิดก็อย่าไปวุ่นวายนะมันเด้อ อย่าไปสูญให้มัน คันได้คิดแล้วก็ บ่เศร้าไว้ได้แม่นบ่ บางเทื่อก็สิคิดจะนอนบ่หลับพุ่นน่ะ ที่ธรรมดา <coughs> อันนี้อารมณ์กรรมฐานเด้อฝากไว้แต่ว่าคนน่ะบ่ค่อยรู้จัก คันมันคิดหลายเพิ่นว่าบ่สงบคิดหลายโพดเพิ่นว่าเอ้า กันยังว่ามันคิด สิให้มันบ่คิดแต่จังได๋กันยังว่ามันคิด จื่อไว้เด้อ ความจริงคือมันคิด ก็แล้วแต่มึงสั่นตัว เข้าใจตัว บ่แม่นเฮาได้นี่ กายไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่กาย สิ่งที่เกิดร่วมกับจิตก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่กาย วุ่นวายมันทำไม คิดเราก็กำหนดนี่นึกมาหัวใจเฮาเนี่ยคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอคิดหนอสำเนียกรู้ความคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม คิดฮอดลูกดับบอคิดฮอดหลานดับบอคิดฮอดผู้นั้นดับบอคิดไปหน้าคิดดับบอคิดไปนั่นไปนี่ดับบอ คิดเสียดบุญให้ท่านมันเกิดดับเกิดดับบอเป็นต้น คิดหนอ คิดหนอกำหนดสำเนียกรู้ว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเบอร์ความคิด สำเนียกลงตรงนี้ ถ้าผู้ใด ยังไม่เห็นความเกิดดับปัญญายังไม่เกิด เนอะ เมื่อปัญญาไม่เกิดมันก็ได้แต่ศีลกับสมาธิ และจากหันไปเมื่อปัญญาไม่เกิดกิเลสก็แทรกได้เพราะฉะนั้นคิดไปก็ทุกข์ไปคิดไปก็ทุกข์ไป คิดไปก็ทุกข์ไปคิดไปก็พอใจบ่พอใจคิดเท่าใดแห่งศูนย์บางเถื่อ จะแม่นกูเปิดจะแม่นกูอิ่มจะแม่นกูเบื่อจะแม่นกูนาย ก็อยู่จังซี่แหละเห็นบ่ อันนี้ธรรมชาติของโลกเป็นจังซี่เบิดโลกได้บ่แม่นแต่เฮาได้ <coughs> คำว่าพื้นหลวงตาก็เคยเป็นคักมาแล้วละเรื่องหมู่นี้ก็ดี คิดอยากให้ผู้นั้นดีคิดอยากให้ผู้นี้ดี คิดอยากให้เป็นจังซั่นคิดอยากให้เป็นจังซี่จังซี่นะ เพราะฉะนั้นเด้อคิดหยังก็สร้างคิดหนอคิดหนอภาวนาเด้อ อย่าไปวุ่นวายนะมัน คันเฮาเข้าใจตัวนี้เด้อย้ำอีกเราจะไม่เครียดเลย <coughs> คิดก็รู้ว่ามันคิด พอคิดปุ๊บดับปั๊บ คิดปุ๊บดับปั๊บคิดเรื่องเก่าก็ช่างแต่ไม่ใช่ของเก่า คิดปุ๊บย่ำใดดับคิดปุ๊บย่ำใดดับคิดปุ๊บย่ำใดดับ มันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองธรรมชาติของมันเป็นอยู่อย่างนั้นตามเหตุตามปัจจัยของมัน หน้าที่ของเรากำหนดสำเนียกรู้ว่าสิ่งนั้นๆเกิดดับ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 ไหมเท่านั้นเอง คันเฮาที่ใส่หลักสมถะภาวนาคันมันคิดเด้อเพ่งลงมองหัวใจนี่คิดหนอคิดหนอจ้องลงไปจ้องลงไปเพ่งลงไปเพ่งลงไปเพ่งลงไป คันเพ่งไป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 ขณิกสมาธิเกิดส่งผลให้เกิดอุปจาระ ส่งผลให้ถึงอัปปนาเป็นฌานมันก็สงบ เห็นบ่เฮาอาศัยความคิดนี่แหละเป็นอารมณ์นั้นสามารถเข้าถึงสมาธิได้ แต่ถ้าผู้ใดอยากต้องการปัญญา คิดหนอสำเนียกลงมันดับ คิดอีกดับอีกคิดอีกดับอีกเกิดดับเกิดดับ บางทีมันหายวับไปก็ตาม พอคิดขึ้นมาอีกกำหนดอีกคิดขึ้นมาอีกกำหนดอีกคิดขึ้นมาอีกกำหนดอีก เรากำหนดอยู่อย่างนี้ เห็นมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองนั้นคือตัวปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแม้คิด จิตก็สงบเห็นบ่ คนละเรื่องนะ บ่ได้วุ่นวายอย่างก็จะไม่หงุดหงิด เอาความหงุดหงิดออกจากจิต จังสินะ คันศูนย์ ก็จะไปวุ่นวายนะมัน เด้อ คันศูนย์ให้ไปกระซังศูนย์หนอ ศูนย์หนอกำหนดเอาความศูนย์ความโกรธออกจากจิต ความโกรธไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความโกรธอย่าไปวุ่นวายนะมัน